วงวิญญาณหนึ่งที่พยายามจะสื่อแต่ว่าเข้าที่บ้านไม่ได้ แล้วก็เท่าที่ไปเห็นเนี่ยก็ก็ค่อนข้างชัดว่าเป็นผู้หญิงที่ทรมานจากการเปียกน้ำสุดๆ ไปสื่อกับวิญญาณไม่ยอม แล้วก็บอกว่าประมาณว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับสิ่งที่เขาจะได้เจอทำไมต้องทำแบบนี้คือห่อเหี่ยวอะค่ะแล้วก็มีแต่น้ำตาแล้วก็ที่อยู่คือพยายามแบบ ถ้าเป็นปกติถ้าเชิญดวงวิญญาณก็พยายามจะเข้าถ้าเข้าก็คือร้องไห้หนักมากอะ จมน้ำเฉยๆน่าจะมีเรื่องของอะไรที่ทำให้มีการเจ็บที่บริเวณ ร่างกายแล้วก็แถวแถวศีรษะด้วยลองไปตรวจหน่อย ทุกอย่างมันจะเริ่มกระจ่างชัดเจนมากกว่าเดิมยังไงก็จับได้เร็ว ภายในสัปดาห์นี้ค่ะคิดว่าไม่เกิน ไม่เกินนี้แหละ ว่าด้วยในใจไปว่าตอนนี้เขาก็ทรมานจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วแหละ ใช่จริงๆแค่ออกมายอมรับกันแบบ ตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างน่าจะง่ายกว่าเดิมนะ